หมอเค้กเผยคนสี่ราศีปากร้ายแต่ใจดี มองโลกเป็นสีชมพู ต้องบอกเลยว่าหมอเค้กเป็นหมอดูชื่อดังของไทยคนหนึ่งนะครับที่มีผู้ติดตามจำนวนมากคอยติดตามว่าทางด้านหมอเค้กนั้นจะออกมาเปิดเผยคำทำนายดวงเมื่อไหร่และมีแฟนคลับเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวก็ว่าได้ล่าสุดทางด้านหมอเค้กก็ได้ออกมาเผยคำทำนายทายทักถึงคนทั้ง12ราศีเอาไว้ว่าจะมี4ราศีเป็นคนปากจริงปากร้ายแต่ใจดีมองโลกเป็นสีชมพูซึ่งประกอบไปด้วยชาวราศีกุมภ์ราศีพฤษภราศีเมถุนแล้วก็ราศีกรกฎ และยังได้อธิบายอีกว่าถ้าใครทำให้โกรธได้แสดงว่ารุนแรงมากเป็นคนพูดตรงๆถูกว่าไปตามนั้นรับไม่ได้ก็เป็นเรื่องของคุณเพราะเขาไม่ชอบที่จะมานั่งเอาใจใครเป็นคนจริงใจมากและจริงจังกับชีวิตแต่ภายนอกมองไม่ค่อยออกเพราะเป็นคนดูง่ายๆสบายๆซึ่งความจริงเป็นคนที่คิดมากแต่ไม่ชอบเอาปัญหาไปให้ใครแล้วก็ไม่ชอบแสดงความอ่อนแอด้วยนะครับและนี่ก็คือคำทำนายจากหมอเค้กนะครับ